แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันเป็นตาสูน
เอาที่เอาที่ เราจัดให้
จัดอีหยัง
ส่งการบ้านให้
พอแต่2นาทีลาเมด
เอามื้อนี้จะให้10ก็ได้เอา
15
โอเคจับมือเมื่อใด จับมือ
15นาที
โอเคตามแผน
2นาที
ปลาโหลด
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
เธอบอกเธอมียำอยู่ใช่ไหม
อืม
เออปรุงให้หน่อยดิหิว
ยำเหลือตอนเที่ยงที่เราไปกินห่อกลับบ้านมา
ใช่ ปรุงให้กินนะหิวเตะบอลมาแล้วมันเหนื่อยหิวไง
ตอนนี้กี่โมงบอกพี่ๆเขาไปดิ
4 ทุ่ม 6 นาทีเห็นไหม
ที่หลังไม่ต้องไปเตะนะบอลน่ะ
ไม่ได้เราต้องไปแข่งบอลที่ชัยภูมิไง
งานอะไร
งานผาแดงครับไงที่ชัยภูมิไงก็เลยต้องไปซ้อมไงไม่ซ้อมไม่ได้เดี๋ยวมันจะ
ซ้อมแล้วทีนี้แล้วมันเวลาหลับเวลานอนมันต้องกินไว้ตอนเนี้ย
เดี๋ยวมันจะหากแตกกลางสนามเขาทำไงเขาจะว่าหมูเท่หากแตกอีก
สรุปยำ
ยำ
โอเค
จัดให้ได้เด้
เฮ้ย
สู้เขาสู้เขายิงสู้เขา
มันเป็นตะสูนค่ะพี่น้องกำลังสิหลับสินอนปลุกเฮาเธอเธอเราหิวข้าวว่าซั่นยามกินบ่กินยามกินไปเตะบอลยามหลับยามนอนบ่นอนก็หิวข้าวตัวพี่น้องก็คือสิบ่หม่มหมู่แอมดอกค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นยำยามเที่ยงเด้อค่ะยามเที่ยงเรากินหลายกินบ่เบิดเฮาก็เลยห่อกลับบ้านเลย มันเหลือหลายก็เลยเสียดายค่ะพี่น้องนิสัยแอมคือกินไม่หมดห่อกลับบ้านค่ะจังใดก็เงินเฮาเนาะพี่น้องซื้อแล้วแหมกินไม่กินอีกเรื่องหนึ่งแต่ห่อกลับบ้านอุ่นใจแล้วค่ะ นี่เลยค่ะพี่น้องค่ะยำยามเที่ยงใส่แต่มักนาวละค่ะ เพราะว่าแซ่บอยู่แล้ว ผักในตู้เย็นกะเบิดก็เลยได้ซ้ำนี่ละค่ะปรุงแล้วแล้วก็สิเอิ้นหมู่เทมากินข้าวเด้อค่ะบัดทีนี้กินให้มันเบิดเด้อกินให้มันเบิด
เธอ
ครับ
เสร็จแล้ว
โอ้สุดยอดที่เนี่ย เมียในฝันเลย
ฮะ
เมียในฝัน
เมียในฝัน อะไรนะ
เดี๋ยวนี้จันเห็นได้ตลอด
โอ้โห
สองสองนะสอง
กินแค่ยำนี่ใช่ไหม
กินเธอน้ำหอมแล้ว
ดูสภาพนี่จะเดินไม่ไหว
มาแล้วครับ ครับเขามาแล้วครับโอ้ยเป็นเสียพักขนาดนะ
กินลงไปปะเนี่ย
มากินกันบ่
บอ
โย่มันจะกินเบิดบ่ผู้เดียวนี่
อิ่มแล้ว กินให้มันเบิดเด้อ ยังไง
ครับ
กินให้มันเป็นตาแสบเนี่ย
ครับ
กินเข้าไปให้มันสมอยาก อะไร
กินกันไหม
บอ
จ่มปานใดก็หาให้เขากินค่ะพี่น้อง ย่านปลาหมึกติดคอเพิ่นก็เลยเอาน้ำไปให้เพิ่นซะพ่อใหญ่เฒ่าเอ้ย
โอ้ขอบคุณมากครับ โอ้คือใจดีแหละ แลกกันให้หรอก อิ่มละ
เดี๋ยวไปบัดนี้
อิ่มละ
กินให้มันเบิด นอนอยู่กับปลุกอยู่
ไปเบิ่งคลิปเขากินไง เบิ่งคลิปเก่าๆ เขากินพวกปลาหมุงปลาหมึกไง
กินลงไป บ่ต้องมาเว้า
ก็เลยหิวไง
กินให้มันเบิด บอกแล้วเลยนะ มันเป็นคำพูดที่เธอแบบเสี่ยงตายมากเลยนะ บอกเลย มันเป็นตาสูนเด้พี่น้อง
เนี่ยครับ
ปลุกมาตี 4 โอ้ย 4 ทุ่ม คนกำลังสิหลับสินอนมาปลุกแล้วก็กินส่ำนี้ติ พอส่ำนี้วะติ มันเป็นตาสูนในผัวนะพี่น้อง
เอาที่ เอาที่
แต่ละมื้อแต่ละเว็นมันเป็นตาสูน
เอาที่ เอาที่ เดี๋ยวจัดให้
จัดอีหยัง
ส่งการบ้านให้
พอแต่ 2 นาทีลาเมด
เอา มื้อนี้จะให้ 10 ก็ได้ เอา ให้ 10 เลย
15
โอเค จับมือ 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 จับมือใด จับมือ
15 นาที
โอเค ตามแผน
2 นาที
ปาโลด
เตรียมใจไว้ไป เตรียมใจไว้ไป เตรียมใจสิปะแล้ว แม่นบ่
จังได๋ก็ฮอด 15 นาที
อุ้ย ขี้คุยขี้หนึ่ง ไปหาหลับหานอนไป ล้างจานพร้อม
โอเคครับ
ไปละ See you again พรุ่งนี้เจอกัน